ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ RevForge ช่องที่เราจะพาคุณไปอัปเดตข้อมูลล่าสุด เจาะลึกและค้นหาความจริงเกี่ยวกับโลกยานยนต์ ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถยนต์นวัตกรรมและทุกสิ่งที่ขับเคลื่อนอนาคตคุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นหนึ่งที่ครองตำแหน่งผู้นำตลาด SUV มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ความแกร่ง ความทนทานและความหรูหราต้องมาคู่กันนี่คือ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ที่ไม่ได้แค่พัฒนาแต่ยังเปลี่ยนมาตรฐานของ SUV ขนาดใหญ่ไปอีกขั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมา Toyota สร้างชื่อเสียงให้ Fortuner ในฐานะรถที่แข็งแกร่งและไว้ใจได้ จนกลายเป็นที่รักของครอบครัวนักผจญภัยและคนทำงานที่ต้องการสมดุลของพลังและความสบายมาตลอด และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ก้าวไปอีกขั้นโดยผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับดีไซน์ใหม่ ขณะเดียวกันก็ยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ของความทนทานที่ทำให้ Fortuner ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ทันทีที่เห็นภายนอกของ Fortuner ใหม่คุณจะสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งที่ผสมผสานกับความพรีเมียมอย่างลงตัว กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและโดดเด่นมากขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมและเพรียวบางกว่าเดิม พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกอนาคตเข้ากับปรัชญาการออกแบบล่าสุดของ Toyota เส้นสายตัวถังคมชัดและดูอากาศพลศาสตร์มากขึ้น ทำให้รถมีบุคลิกโดดเด่นบนท้องถนน ด้านท้ายถูกปรับใหม่ด้วยไฟท้ายทรงเพรียว กันชนออกแบบใหม่และภาพรวมที่ดูสปอร์ตและปราดเปรียวกว่าเดิม ในแง่มิติตัวรอเรือถอถุง สองพันยี่สิบหก Fortuner มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายใน แต่ยังคงสมรรถนะการลุยเส้นทางแบบออฟโรดอย่างครบถ้วน ระยะความสูงจากพื้นยังถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการบุกตะลุย ล้ออัลลอยลายใหม่เสริมความทันสมัย และโป่งล้อที่ยังคงให้ภาพลักษณ์ทรงพลัง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โตโยต้าปรับปรุงภายในให้หรูหราขึ้นอย่างชัดเจน วัสดุสัมผัสนุ่มหนังคุณภาพสูงและการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดมันสร้างบรรยากาศพรีเมียม แผงคอนโซลถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางและสั่งงานด้วยเสียง มาตรวัดก็ถูกแทนที่ด้วยจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่เพื่อรองรับสรีระและเพิ่มความสบาย เหมาะทั้งการเดินทางใกล้และไกล โดยเฉพาะแถวที่ สาม ที่ใช้งานได้จริงมากขึ้น ทั้งพื้นที่วางขาเบาะที่นั่งและการเข้าออกสะดวกกว่าเดิมระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ ambient ให้บรรยากาศอบอุ่นทันสมัยและระบบเสียงคุณภาพสูงที่ถูกปรับจูนอย่างพิถีพิถันยกระดับประสบการณ์การฟังเพลง ด้านเทคโนโลยี Fortuner สองพันยี่สิบหก อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ใหม่ Toyota นำระบบ Connected Car มาใช้เต็มรูปแบบเจ้าของรถสามารถควบคุมการทำงานหลายอย่างผ่านแอปบนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถการปรับอุณหภูมิ หรือการเช็คสถานะรถยังมีที่ชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งและการเชื่อมต่อที่ครบครันสำหรับผู้โดยสารทุกคน ในส่วนของสมรรถนะ Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็ม Toyota ยังคงนำเสนอเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินที่ปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพและความประหยัดมากขึ้น แต่ไฮไลท์สำคัญคือการเพิ่มระบบไฮบริดเป็นครั้งแรกระบบไฮบริดนี้ผสานเครื่องยนต์สันดาปเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งกำลังที่ตอบสนองทันใจและความประหยัดเชื้อเพลิง พร้อมทั้งลดการปล่อยมลพิษทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและการลุยทางไกลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โครงสร้างตัวถังแบบ Body on Frame ยังคงอยู่ เพื่อรับประกันความแข็งแรงและทนทาน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกพัฒนาใหม่พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทรายหิมะโคลนหรือทางชัน Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมรับมือระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงให้การขับขี่บนถนนปกตินุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อเจอเส้นทางออฟโรด เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยประนีประนอม Fortuner ใหม่มาพร้อม Toyota Safety Sense ชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ล้ำสมัย ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน การช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การตรวจจับคนเดินถนน และระบบแจ้งเตือนรถด้านหลังขณะถอย รวม